เพราะผมที่เข้าของแกครั้งนู้นน่ะ อะไรมันแน่นหมดทุกอย่างนะพี่ยอดมันไม่แน่นได้ไงงงไม่เข้าใจ แล้วตอนวันนั้นน่ะ รถไม่มีดังเลยครบแล้ว
จริงๆอะน้ำมะขามอะถ้าแช่น้ำมะขามไม่ได้นะใส่มันจะมีน้ำไงนี่ใส่ส้มตำ
ที่ฝีมือการใส่
ฮะ
ที่ฝีมือการใส่
มีอยู่มะขามอะแต่ไม่ได้ไม่ใส่สักทีนะใส่มะนาวใส่
มีปัญหาคือต้องเปลี่ยน
เนี่ยตอนตัดไปทำเหล็กที่ศูนย์เลยนะ ศูนย์หน้าคำแดง ไม่หาย หมดไปตั้ง6,000
ถ้าผมเองนะพี่ถ้าวันนั้นนะ
โอเค
ดับ ค้างคาใจไอ้อย่างเดียวอ่ะไอ้อะไรนะ ไม้ตีกลองน่าจะเปลี่ยนใหม่ให้ผมอะค้างคาใจอยู่วันเนี้ย
พอละแค่นี้ก็เทใส่ถาดกินได้เลยครับผม
ไอ้เหล็กฮอนด้าตัดไปทำไม่หาย ตัดบอกว่าทำที่ไหนได้บ้างผมไม่
ตำมะคุง วันนี้ตำนิดเดียวไม่ตำเยอะ
รู้ว่า
ตำเยอะเมื่อวานเหลือเห็นไหม
แล้วป้าก็ ถอดแล้วก็ใส่ใหม่แค่นั้นศูนย์ใส่มาไม่ดี หาย แล้วป้าไปทำที่ก็ทำอยู่บอกไม่รู้ว่าผมลองหูว่าแล้วกันก็โทรไปบอกร้าน ที่แรกๆร้านเด็กดังเลยก็ทำที่ศูนย์ฮอนด้า หมดไป6,000แต่ก็มันเบากว่าเดิมแต่ดังนิดๆอ่ะ ไม่หาดู ร้านก็บอกทุกอย่างหมดวันนี้ ก็เลยถอดใส่ใหม่
เรียบร้อยครับ
แต่ใส่ไม่ดี
พอละ แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วครับ
จะไปกำแพงอยู่จะไปอยู่ เพราะว่า
โอ้ยลืมใส่กระปูอีกแล้ว
ไอเดียอยู่แล้ว ไม่งั้นว่า
กูก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
ใส่เลยครับพี่บอปู
ไม่ต้องใส่หรอก ปู
ลืมเลยวันนี้ ไม่ต้องใส่แค่นี้แหละ